สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ สบายไปตลอดชีวิต เปิดรายได้มหาศาล เจชนาธิป ตลอด สี่ ปี ก่อนถูกลือ ซุ่มคบไฮโซสาว ชัญญ่า ทามาดะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันใหญ่ เมื่อทางด้านชัญญ่า ทามาดะ ไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น ได้โพสต์รูปภาพคู่นักเตะชื่อดัง เจชนาธิป จนทำเอาแฟนคลับแอบสงสัยในความสัมพันธ์ หลังทั้งคู่ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกัน ต่อมาเจชนาธิปก็ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ เมื่อทางเพจ คาวาซากิ ฟรอนทาเล่ ซึ่งเป็นเพจของสโมสร คาวาซากิ ฟรอนทาเล่ แห่งเมืองคาวาซากิ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ได้โพสต์ระบุข้อความว่า มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิ ฟรอนทาเล่ ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้น เป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิป นักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น แม้ว่าจะมีสโมสรฟุตบอลมากมายทั่วโลก แต่ชนาธิปก็เลือกสโมสรของพวกเรา ซึ่งทำให้เรารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และเรายังรู้สึกเคารพรักอย่างสุดซึ้งต่อชาวไทยทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้แก่นักเตะคนสำคัญมายังคาวาซากิ ฟรอนทาเล่ของพวกเรา ทางสโมสรยินดีต้อนรับบุคคลสำคัญของทุกท่านด้วยความอบอุ่น จากนี้ไปเราจะใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ข้อมูลมากมายให้ทุกท่านได้เห็น เราอยากให้ทุกท่านได้รู้จักคาวาซากิ ฟรอนทาเล่ให้มากขึ้น และเราก็จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยให้มากขึ้นเช่นกัน ยินดีต้อนรับชนาธิป สงกระสิน และชาวไทยทุกท่านสู่คาวาซากิ ฟรอนทาเล่ ล่าสุดเว็บไซต์ท้องถิ่นของเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดเผยถึงรายได้มหาศาลของเจชนาธิป หลังร่วมทีมกับสโมสร คอนซาโดเล่ ซัปโปโร ตลอด สี่ ปีครึ่ง ตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมมีรายได้ดังนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด รายได้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเดือน และ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า ต่อปี เริ่มเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด สองแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ต่อเดือน และ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ต่อปี ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่อเดือน และ แปดล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อปี ปี สองพันยี่สิบ เก้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อเดือน และ สิบเอ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบห้า ต่อปี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เก้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อเดือน และ สิบเอ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบห้า ต่อปี ทั้งนี้เจชนาธิปได้กวาดเงินจากสโมสร คอนซาโดเล่ ซัปโปโรไปมากถึง สี่สิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตามยังไม่รวมเงินพิเศษและโบนัสต่างๆ อีกทั้งเหลือสัญญากับทีมกว่า สอง ปี ก่อนจะถูกขายไปอยู่กับสโมสรคาวาซากิ ฟรอนทาเล่ ซึ่งคาดการณ์ว่าค่าเหนื่อยน่าจะพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และมีโอกาสรับเงินเดือนมากถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ